สวัสดีครับทุกลูกคนในบ้านนานะครับวันนี้กะมาสวัสดีกันคือเก่าพี่น้อง นะครับวันนี้กะสิพามีพี่น้องเฮา นะครับ เก็บ ผักหวานนะครับ ตอนนี้กะนะครับเบิ้ง <laughs> อยู่ปากม่วงพี่น้องเบิ้งเอารถนะครับ ดกคักนะครับ ผู้ใดนะครับ แม่ค้าแม่ขายนะครับ มาเอาได้นะครับมาเหมาได้เลยนะครับนี่ เต็มนะครับต้นหนึ่งบ่ต่ำกว่า30-40 กิโลนะครับ หรือมากกว่านั้นนะครับผม นะครับ ย่อยย้ำยางอยู่พี่น้องกองดิมเต็มเอเรียอยู่ นะครับ เอากระตามาหน่อย มีแต่ของอยู่ของกินพี่น้อง นี่ก็กำลังนะครับ เก็บ ผักม่วงน้ำดอกไม้อยู่ นะครับเอาไปบ่มแล้วก็หมูที่ออกขายก็มีแล้วใส่เห็ดเป็นถุงนะครับ เบิ่งพี่น้อง ดกคักดกแน่ <laughs> สะอ่อน กินไม่เท่าไรดอกพี่น้อง
เก็บอันนี้เพิ่นมา
ผู้ใด
ที่หน้าผักหวานนะ
ให้ผู้ใด
ว่าเก็บผักหวานให้แม่เฒ่า
มันยาวแล้วก็ยังว่ามันยาวแล้ว เก็บใส่ถุงไว้นั่นตัว ผู้ใดนี่ละ ดีลวด
ลืมบอกมีพี่น้องบอกมีมาฝาดม่วงแหละพี่น้องมึงอ่ะ นี่คันคอบอก
ผู้ใดยอดใหญ่เขาก็หักเคิง
แต่มีดเลยพิน มาสิปาดกินอันนี้น้องมึงนะ
เพื่อ
มักเรื่องมองแหละ
มีแล้วนั่นนิดหน่อย
คือมีต้นเดียวไงทุน
ต้นเดียวได้เตรียมอยู่บักม่วงแรดอาหารไปข้างๆขวามือมึงนี่บัง แม่นเบิดต้นน่ะ
มีการใช้วัฒนธรรม เนี่ยก็หน่อย
ม่วงแรด
เลือด เขากินเองมันสุก
เอาก็กินดิบมันตัวม่วงแรดนะ
ชมบ่
เอาว่าเดี๋ยวมีดปาด
แต่ตู้เย็นไว้ก็ได้เฮาเด็ดแล้วมันยาวแล้ว
เด็ดถึงเลย
ดีเอ็นตัวหมูแดงอ่อนๆนะเออ
เลี้ยงสิคือบ่เจ็บมือแต่บ่แก้วเบียร์คือบ่เจ็บมือเลย
จักแล้ว นี่น่าหน่อยบัดดีบผักขาได้นะอยู่ใส่มีด
ข่อยเด้เจ้าเด้
ว่าเอาไปไว้แล้ว
เอาไปต้นใดเลย
เอากล้วยไปไว้นี่
ต้นมีดมันได้
มันยาว
ยังเส้นน้ำไหม
อีหยังอีกล่ะ
ขา
โอ้
อืดขึ้นสูงปานนั้นติ
ปล่อยมันอันนั้น เอา มันบ่กี่ต้นเอามันออก แต่มันแก่อย่ามันแก่เฮาลิเอาเฮาเด็ดเอา
นั่นเนาะคะงัวเนาะบ่มีเวลาเก็บ
โอ้ยเนาะเสียดายนิดยังน้อยแต่อีกยังยอมเด้
มันก็ไว้มันโป่งอีกไปดิทุน
บ่เอา
เก็บแล้ววันไว้มันโป่งแล้ว
เพี่ย อันนี้ลิรถเนี่ย หน่อย เพี่ยอย่าเพี้ยนมันลิ พี่นะ
เอาก็เห็ดอยู่ในห่มนี่เหี่ยวก็ออกหลายแท้
ฝนที่ตกตัว
ไม่ค่อยสิเป็นลมเนี่ย
เนี่ยจังซี่เฮาจึงหักเอา
ไม่ค่อยสิเป็นลมเนี่ย
เอาใกล้แล้วเดี๋ยวเป็นเบาหวานขึ้นดิ
บ่สั้นมาอย่างนี้แต่เหือมันออกหลายแม่
นี่อ้ายว่าเบาหวานขึ้นว่ะ ตรวจเบาหวานเด้อ
แต่กูในว่ามีเบาหวาน มีแต่ความดัน
ความดันยัง
ดัน
ความดันทุรังติ
บ่ดันนี่ดีเนี่ย ไปควงกับเป็นแม่พันธุ์กับเป็น ไม่ขาดนี่มันสิได้
อันนี้ต้นมันป่า ลีออก เพี้ยหน่อยก็เจียวนะ อันใดแข็งๆเขาก็ตัดออกเขาตอนอ่อนมัน เพียงกำลังปีนี้มาปลูกกระเจียวซอยอ้ายนี่เด้อ ปลูก ขยายออกอีกตัว เพื่อนหน่อยเนี่ยเขามาขยายหมูมันเต็มอยู่เนี่ย ขยายออกซอยกันเนี่ยมันเอาออกโซนออกได้เลยเด้จงไว้เฮ็ดเงาเดียวก็พอ
แต่ลูกน้องก็เรียกเสียแล้วทุน
โอ้ย
โอ้ยบ่มีงานเฮ็ด
ที่นั่นเขาก็ไปต่อยเอาแม่นเด้อกับเชื่อเฮ็ดกับ
ก็สองรถใส่รถใส่นั่นแหละ
สองรถ
สองรถใส่
เอาไปปลูกให้ใกล้เคียงก็จะเอาไปปลูกให้ไก่
ไก่ออกไปแล้ว
นี่นะ
โลก
ลกทิ้งนะเจ๊
โลกทิ้งยังไดเดี๋ยวนี้โอ้ย
น่าจะกินนะเจ๊
กินมันอ่อนอยู่เวลาเขาไปลวกกันนะ
เจ๊
เขาก็เอาหมูแข็งอันเนี้ยกินอันนี้มัน
มากินเนาะเอาเถอะเอา ขิว
แม่อย่าว่าคิวเถอะ เด็ดนี่นะเอา นี่นั่นหน่อย
นี่คืออย่างอันนี้แม่บ่เห็น
แผ่ออกมันแผ่ออกลิใบอ่อนออกนั้น
เจ้าไปใส่หยังมันผักหวานเป็นขี้ดิน
ถือแต่มึง
บ่แล้ว
เอาโซทิ้ง
เก็บผักหวาน
พุ่นน่ะ กระเจียว ลวกออก หมู่ใดมันแข็งเขาก็ลวกแต่ดอกมัน ดอกมันก็อ่อนได้ละลวก พุ่นให้พี่น้องเขาเบิ่งนะเพียงมีแต่งามๆมันเด้อ ไม่ข้างหน้าคักพิน นั่นนะ สามดอกนี่นะ สี่ดอก
ผักหวานต้นเลี้ยงหมู่บ้านเฮาเด้มันเป็นไง
พุ่นเด้ต้นเลี้ยงบ้าน
นั่นแหละ
บ่ปง
ใหญ่เหรอ
มันใหญ่แล้วต้นเลี้ยงบ้านเขาเอิ้น
ผักหวานที่เฮากินก่อนหมู่พุ่นน่ะ มันก็บ่ค่อยปงขึ้นเบิดหนาละเด้
มันสิเบิดแล้ว นี่มาหาเอาหน่อย ลิ มื้อใดยาวๆก็ลิเอา ลิเอา มื้อใดนี่ก็ สิ มื้อใดอันนี้เฮาก็ลิเอาจังซี่เลย มื้อใดอ่อนๆ มื้อใดแก่ๆเฮาก็หัก เพียหักโป๊ะๆเลยนะ
อุ้ยนะ
หักเออ
แก่ปานนี้นะเป็นหยัง
หักหักหักเอาเลยนี่ โอ้ อยากขายไปเลยตัดดีแท้ มันโซทิ้ง ถือไว้ มื้อนี้เอาบ่ถึงดอก น้ำหนองไม้อ้วนว่าติ
นั่นนะนั่นนะ มันบ่เลี้ยวนะ
มันตะอ้วนตุกปุกติ เอาคือวางซั่น
นะ เห็นบ่ซั่น
น้ำหนองไม้อ้วน น้ำหนองไม้อ้วน
ผักพาแถวว่ามันเลี้ยงสวนแฟนบ่ได้ คุณถึงร้อยคน
บักพร้าวจิ รู้บักพร้าวจิ
ไหน
นี่เด้
โอ้ มีเพี้ยนนี่เจ้าอยู่ไส อย่ามาเลย
บ่มีแดดให้ส่องเห็นเลยบัดทีนี้ คุ้มเบิด
แต่ที่ก็แม่งหลายหลายคน
มึงเบิ่งปลาตัวนี้หน่อย นั่นน่ะ มึงว่ามันมาจากไหน
มันคือบ่อันนั้น
มันงามบ่วะ
งาม ปลาหยังให้คุณ
ปลาไหน
ฮะ
ปลาไหน
เอ้า เขาอีบ่ มันบ่ปีนมาหยัง เขาอีบ่ลักเด้อ
บ่ ก็ปลาสวยงามเนาะ
มีจักโต
มีอยู่หลายตัวอยู่
เจ้ เจ้าซื้อมาปล่อยเต้
ก็อยู่นี่ล่ะ ก็ปล่อยแต่ตัวน้อยๆ เฮาก็ เวลาเฮาหว่านอยู่ข้างหลังได้ เฮาก็เอามาปล่อยหน้าเด้
เจ้
ปลาเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ปื้อ ขึ้นมาโชว์หมู่แถวใดคือบ่
ก็นี่ล่ะ คนก็ได้ มันก็แล้วแต่ผู้ใด ปลานิลอันนั้น
ปลานิล
ข้างหน้า
น้ำมันใสเนาะ เลยเห็น อ้า คืองามแท้นะ
<laughs> ถ่ายรูปไปหน่อย เซลฟี่ไหม พุ้นน่ะ ปลาบู่ทองเนาะเอิ้น
นี่ตื่นเฮาบ่
บ่ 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 ขนาดมันอยู่เข้าใกล้ปานใดมันก็ยังขนาดอยู่นั่น เห็นบ่ มันซื่อๆ อยู่นี่
ได้อีกหมู่หนึ่ง หมู่มัน
มันก็ลอยไปลอยมาอยู่นี่แหละ เอาพี่น้องเนาะ จั่งชมกันนะครับ คลิปต่อไป
ปลาใหญ่แน่ มีปลาสวยงาม
ปลาไหน ปลาไหน